สวัสดีจ้าทุกคน พบกันอีกตามเคยนะคะ ในช่อง lifestyle by แม่หมิวค่ะ วันนี้แม่หมิวจะพาทุกคนมาปลูกsucculent นะคะ กุหลาบหิน แม่หมิวสั่งทางอินเทอร์เน็ตมานะคะ แล้วก็แม่หมิวก็จะปลูกก็จะทิ้งไว้ให้รากเขาแห้ง ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทำให้รากมันชุ่มชื้นอยู่เงี้ยค่ะ เราเอามาปลูกแล้วจะทำให้ ต้นเขาเน่าได้ค่ะ ตอนแม่หมิวซื้อมาตอนนี้ก็ครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ แม่หมิวทิ้งให้รากเขาแห้งนะคะให้ดินแห้ง เดี๋ยวแม่หมิวจะมาปลูกลงกระถางขยายนะคะ เราติดตามดูไปด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมิวจะเอากระถางมาไว้ใส่ต้นไม้อะค่ะ ที่เราแยกออกจากกระถางเดิมนะคะ เพื่อจะสะดวกในการปลูกใหม่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าแม่หมิวทำยังไง ก่อนอื่นเราก็กระถางมาก่อนนะคะ แล้วเราก็บีบเขานะคะ บีบเขาหน่อยนึง ให้รากเขา ออกง่ายๆนะคะ จะได้ไม่เป็นการช้ำของต้นไม้ด้วย แม่หมิวจะบีบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกค่ะ ดึงออกทีละต้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ว่าอวบน้ำแล้วก็เขาก็จะช้ำง่ายอะค่ะ ดึงทีละอันนะคะ อันนี้แม่หมิวจะดึงทางนี้ก่อน ก็ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ว่าทนแล้งนะคะ นี่แม่ก็มีเน่ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ แม่หมิวก็ทิ้งให้เขานิ่มเลยค่ะ ให้รากเขาแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ แห้งมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ เอาอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ แล้วก็แกะตรงนี้ออกไปค่ะ ที่เขาเหี่ยวๆตรงนี้ออกไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกต้นนะคะ เพราะว่าเขาก็กว่าจะมาถึงเราอะค่ะ คนขายเขาก็จะต้องให้น้องอดน้ำก่อนค่ะ เพื่อสะดวกในการเดินทางและน้ำหนักในการจัดส่งนะคะ แล้วก็พอดีน้องอดน้ำน้องก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบนี้ค่ะ น้องก็อยู่ได้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาเอาดินออกจากรากเขาประมาณหนึ่งนะคะ ดินเก่า นี่ค่ะ แล้วก็แต่งน้องเขาให้ สวยงาม เอาใบเก่าใบตายออกอะค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย แค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ succulent เนี่ยนะคะเขาไม่ค่อยชอบน้ำมาก อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ให้น้ำเขาทีเขาก็ยังอยู่ได้เลยค่ะ อันนี้แม่หมิวกว่าที่ว่าแม่หมิวสั่งมาก็ จะมาถึงแม่หมิวก็เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทางร้านเขาก็ให้น้องอดน้ำมาแล้ว แล้วมาถึงแม่หมิวอีกแม่หมิวก็ให้น้องอดอีกประมาณ1อาทิตย์ ก็ถือประมาณว่า2อาทิตย์เนี่ยน้องก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแบบนี้ค่ะ ก็ ถือว่าโอเคค่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวยังไงมาแม่หมิวมาแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูวิธีการปลูกต่อไปค่ะ อันนี้หลังจากที่แม่หมิวแยกออกมาจากกระถางเดิมแล้วนะคะ แล้วก็เอาดินเก่าออกหมดแล้วค่ะ ถอดดินเก่าออกจากรากเขาแล้วก็เหลือรากเปลือยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาปลูกลงในกระถางใหม่กันเลยค่ะ ว่าเรามี วิธีการปลูกอย่างไรใช้ดินแบบไหนนะคะ ตามดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่หมิวใช้ภาชนะดินเผาในการปลูกนะคะ ก็ไปดีไปซื้อที่ร้านข้างๆบ้านนะคะ ตอนแรกเราต้องใส่รูตรงนี้เราจะใส่ขุยมะพร้าวหยาบหรือว่า ถ่านที่เราทุบแล้วก็ได้ค่ะ แต่แม่หมิวก็จะใช้ดินภูเขาไฟนะคะ ในการใส่ ก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเขารูนิดเดียวค่ะ ใส่พออุดรูอย่าให้เขา ดินไหลลงแค่นั้นนะคะ อันนี้นะคะ ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมิวตักดินใส่อีกทีค่ะ รองพื้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักดิน ปลูกแคคตัสใส่ไปเลยค่ะ ดินปลูกแคคตัสก็ไปตามดู EP ย้อนหลังเลยนะคะ แม่หมิวสอนไว้อยู่ว่ามีส่วนผสมของอะไร อันนี้แม่หมิวผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่หมิวก็ เอามาปลูกได้เลยค่ะ ตามนี้นะคะ ดินประมาณเท่านี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ภาชนะดินแม่หมิวก็ผสมไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเอาต้นนี้ลงนะคะ เราก็ เดี๋ยวจัดกล้องหน่อยนึงค่ะ ตั้งยากเนาะ ทำคนเดียว <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้ เอาตอนอื่นแม่หมิวเอาไอ้กุหลาบหิน ซินเวอร์เวียนวัมก่อนนะคะ ซินเวอร์เวียนวัมที่แม่หมิวเคยแนะนำครั้งที่แล้วนะคะ ลงก่อน อันนี้แม่หมิวถอดรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำมาหลวมๆลอยๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่แม่หมิวว่ารากเขาอย่าให้ไปชิดกับไอ้ หินมากรุนแรงมากเกินไปนะคะ พวกดินแล้วเราก็ตักดินใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ ล่อไปเรื่อยๆ ส่วนผสมของดินของอะไรไปตามดู EP ย้อนหลังของแม่หมิวเลยนะคะแม่หมิวอธิบายละเอียดเลยว่าแม่หมิวใส่อะไรไปบ้าง มีส่วนผสมของอะไรบ้าง นะคะ นี่ค่ะ ก็ยกรากเขาขึ้นหน่อยค่ะ ยกรากขึ้นลอยๆ ไม่ต้องไปกดเขามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะล่อรากขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวน้องเขารากเขากระทบกระเทือน เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ เอาแค่ลอยๆแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็โรยด้วยหินภูเขาไฟค่ะ เราไม่ต้องโรยด้วยหินภูเขาไฟก็ได้ค่ะ ใช้ หินประดับอะไรก็ได้ แต่พอดีว่าแม่หมิวไม่ได้เตรียมมาเนาะแม่หมิวก็ใช้หินภูเขาไฟนี่ในการโรยแทน มันเพิ่มความสวยงามนะคะ หินภูเขาไฟแม่หมิวพูดทุกครั้งว่ามันต้องมีการโรยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่โรยเนี่ย ต้นเขาก็จะโยก มันเป็นการพยุงต้นด้วยค่ะ พยุงต้นไม่ให้เขาล้ม แล้วก็ เวลาเรารดน้ำนะคะ ดินที่เราปลูกลงไปก็จะไม่กระเด็นนะคะ จะไม่กระเด็นโดนต้นโดนอะไรเขาต้นเขาก็จะสวยค่ะ ฟอร์มเขาก็จะสวย แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรา ถ้าผู้คน บางคนที่ว่าจะเอาไปขายนะคะ เอาไปดินไปเปลือยมันก็ไม่สวยอะเนาะ มันก็มีประโยชน์ของมันหลายๆอย่าง อย่างกรณีเนี้ย3ประโยชน์ 1 อัพราคาสินค้าให้เราได้ 2 พยุงต้นไม้ไม่ให้ล้ม 3 เวลาเรารดแล้วดินไม่กระเด็นโดนต้นไม้ ก็จะมีความสวยงามอยู่แบบนี้ อันนี้ตอนแรกดินแม่หมิวก็ถือว่ามีความชื้นอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แม่หมิวก็จะไม่รดน้ำ จะเขาทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน แล้วถึงจะพรมน้ำอีกทีหนึ่ง หรือใครดินแห้งจริงๆนะคะ ดินจากรากของเขาแห้งจริงๆ ก็น้องเฉาแล้วอะไรเงี้ย จับดูก็ได้ค่ะ ถ้าน้องยังตึงอยู่หรือเปล่า ถ้าน้องเหี่ยวๆหน่อยนึงก็ โรยน้ำหน่อยนึงนะคะ แบบให้น้ำแบบโชยๆอะค่ะ โชยน้ำให้น้องหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมิวจะทำแบบนี้ทุกต้นเลยค่ะ โอเค นี่นะคะ หลังจากที่แม่หมิวปลูกแล้วค่ะ เรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กระถางนี้ก็คือ เหลือต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ แม่หมิวก็เอามารวมกันจัดเป็นสวนถาดไปนะคะ เมื่อต้นเขาโตแล้ว แม่หมิวก็จะขยายต้นเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ให้อยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ค่ะ เมื่อเราปลูกรวมกันเสร็จแล้ว สวยงามใช่ไหมคะ ทุกคน หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าตามแม่หมิวแล้ว แม่หมิวจะไม่รดน้ำค่ะ จะให้ รากเขาล่อรากคืนมาก่อน สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เพราะว่าพืชพวกนี้เขาอวบน้ำอยู่แล้วค่ะ เขาไม่ต้องการน้ำมาก เพราะบางคนเห็นว่าเขาเป็นพืชอวบน้ำก็นึกว่าเขาต้องการน้ำมากจริงๆไม่นะคะ เหมือน EP ที่แล้วที่แม่หมิวเล่าไปนะคะ ว่าเขาต้องการน้ำอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งก็ได้ แดดก็ประมาณ 50% นะคะ ดินก็ไม่ต้องการดินที่ว่า เป็นดินปลูกต้นไม้อะค่ะเขาเป็นการดินแบบดินภูเขาไฟ ดินที่มีหินเยอะๆเพราะว่าเขาไม่ได้มีรากแก้วรากใหญ่เหมือนพวกกระบองเพชรนะคะรากเขาเป็นรากฝอยอะค่ะรากแขนงแขนงเขาเกาะตามหินตามทรายอย่างนี้ได้ค่ะแม่หมิวก็เลย โรยด้วยหินอย่างนี้นะคะเยอะๆไม่ค่อยเน้นดินเท่าไหร่หลังจากนั้นแม่หมิวก็โรยด้วยสตาร์เกิลจีนะคะอย่าลืมนะคะทุกคน ปลูกต้นไม้มีมดมีแมลงเยอะอะค่ะต้องโรยด้วยสตาร์เกิลจีทุกครั้ง เดี๋ยวต้นไม้ที่เรารัก กำลังสวยงามเลยขึ้นมาก็ตายขึ้นมาก็เสียดายนะคะ ยังไง EP นี้แม่หมิวก็ฝากไว้ด้วยเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่หมิวนะคะ เพื่อคลิปต่อไปของแม่หมิวมาจะได้ทุกคนจะได้เห็นแล้วก็มาดูมาเป็นกำลังใจให้กันทุกกำลังใจทุกการติดตามคือกำลังใจของแม่หมิวนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะอยากให้แม่หมิวแนะนำเรื่องอะไรคอมเมนต์มาหาแม่หมิวเลยค่ะ EP นี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย